บักชินจังภาษาเสียงเปเปร้องพ่อเปเปร้องเพลงเสียงไหลๆเหลียวเบิ่งเจ้าของแน่ร้องบ่แตกต่างจากคอยดอกอีแม่
ขันบ่ค่าบะ
เจ็บตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันร้องยังร้องจังสิ
เอ้า กูกระเจ็บตรง
แห่ข่อยเจ้าบาทได้แห่ข่อยเจ้าบาท นี่
เอ้า กูร้องเพลงบักอันนี้ก็บอกให้กูเอากูเจ็บมองนี่มัน
เก็บออกได้อีกเก็บให้พูดได้อีกด้วยนี่
อกข้างซ้ายเราก็มีโอกาสเจ็บบ้าง
เอ้ย
กูสวดมาปีนึงแล้วกูบ่เห็นหีมาปีนึงแล้วมึงเอาใจบ่
หีกับสามถอหาเอาแต่หีเท่าๆ
ไว้ จังสันเหลียวมืออื่นเศร้าทั่วโลกมึงนะ
เอาบ่นี่ไม่ใช่นี่ปากแดงๆนี่มักบ่
มึงเสียวเอาว่าอย่างกูขี้ข้านปัว
อย่าฝ่าคุณแม่ข่อยด้าหัวหน้าจากบาทก่อน ขันอยู่ไต่เวทีข่อยด้าล้อบ่ได้ขึ้นมาทั้งเวทีข่อยมีโอกาสแล้ว
เบามวนมวนเบากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะผ้าซื้อบ้านซื้อรถซื้อเฮี้ยนซื้อซ่านมันเบาจังสี่บ่ได้ได้บักกะนี่
อย่าเว้าเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่หลายถอ
เป็นหยัง
หาตัวคนดีดีอีแม่เอ้ย
ตัวว่าจังได
บัดตอนซ้อมวสันประกาศพุ่น โตเกียวมิวสิกรถบัสติดแอร์สองชั้น เหลียวเบิ้งแน่เสมอนี่ แอร์กับบ่มีว่าถ้าเกิดคู่มาได้ลูกน้องในโลกมันอยู่ซอยกันบัดนั้น
มึงก็เว้าคักหลายเนาะเฮ็ดวงปีแรกกูประหยัดเงินไว้เนาะกูก็สร้าง
ประหยัดสติ
กูสร้างหอพักสร้างหยังเริ่มต้นไม่สู้กับเป็นตีมาอยู่ขอนแก่นสวาสิมีนั่นมีนี่มันบ่ได้สำบายได้สิ้นจัง
มันก็แมนอยู่นั่นละบ้านเจ้าของปานคฤหาสน์บรรลุกน้องว่าสั่นห้องน้ำโต๊ะซื้อประตูกับพังออก
โอ้ย มาขึ้นมาด่ากูเขาจะบักกันนี่กระได
ดาโหลด ตัวคนต้มคนดีดีได้แม่เอ้ย
ตัวว่าจังใดอยู่นี่นะ
ตัวนี่ละเลี้ยงต้มคนนี่ที่หนึ่งพยาบาลฟินแลนด์นี่
อิหยังก่ออมคน
ตัวต้มคน
โอ้ต้มคน บาดเสียวแต่บักกันนี่
เจ้าของ เจ้าของได้กินตะแนวดีๆขึ้นรถตู้ว่าสั่นแต่ว่า เค เอฟ ซี แต่ว่าพิซซ่า
เอามึงกับบำรุงกูแน่กูเป็นหัวหน้ากูจะได้ใส่สมองกูกินไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยบำรุงสมองบริหารงานจัดการแบบดีเยี่ยม เออ
มันก็แตกต่างโพดเว้ยลูกน้องเมื่อได้กระจำตะแก้วปลาทูอยู่หันแม่
เอาปลาทูกับบำรุงสมองได้ล่ะปลาแซลมอนปลายังกับมีอยู่ตัวลังเทียกระได
ปลาทูพ่อพ่อดอกแม่เอ้ยว่าโตมันหน่อยตามหอนหัวมันใส่น้ำ กระเทินหลายเพียงจะมาตำเข่งมันผุดใส่ผู้กูสั่งวะ
บักกันนี่หยาบค่ายเนาะ
หยาบค่ายละคืนบ้านสุมือมิตรลองเพลงอยู่ผู้เดียวเป็นหัวหน้าให้คอยเป็นหัวหน้านั่นเนี่ยมันสิบ่ได้ตีตัวนี้
บ่ใดล่ะน้องมึงจะเป็นหัวหน้าจังไดผู้ใดสิมาใจลูกเงินลูกน้องอยู่นี่
ใจกับสามสองเงินกูสัวสิใจบาทเมียงมีอยู่ตีพี่น้องเหตุงานเงินเดือนออกเป็นเดือนออกบ่ออกวันที่หนึ่งวันที่สองได้ไปออกวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดพุ่นละ
เอาพนักงานเยอะทำบัญชีเยอะน้องลายัดใจห้อนปานนั่นบัญชีเขากำลังเฮ็ดอยู่มึงเห็นบ่เทิงควันไว้แดนเซอร์มึงจะมาเขียวเงินกูจังไดบักกันนี่
บัญชีกับบัญชีอยู่บัญญามหักเงินมันคือบ่บัญชีเนี่ยมันคือหักเอาโลดแท้ บัญญามจ่ายเงินมันมาบัญชีนั่นบัญชีนี่แท้
นั่นพี่น้องจังสันเหลียวผู้ใหญ่บ้านที่แน่นอยู่น้ำไผ่เขากระดาเอฟซีกระดาลูกน้องกระดา
อย่าหาย
มันเป็นหยัง
เป็นหยังอีกแล้วนี่
เอามึงด่ากูกูก็ให้แม่มึงหรอวะ
โอ้ย ถึงไม่ที่กับไหด้าได้ถอนลงไปจะหักเงินข่อยได้ละเมื่อนี่
แต่ว่าแต่ว่าสิ้นปีเดี๋ยวพาไปเที่ยวเมืองนอก
บ่เลี้ยงเมี่ยงนอกเลยสิไปน้ำบ่ได้อีกปีนี่
เอากูขายทีได้หาสิบล้านผุดดีบักฮะ มึงงูจักบ่ กูจะพาไปเบิร์ดค่ายเมืองนอกนี่ไปบ่เมืองนอกพาไปเบิร์ดคอนไว้นางดนตรีไฟจอเอลอีดี
เออ พาไปได้ลูกน้องอย่าพาแต่ผู้สาวไปหลาย ปีไหนปีไหนกับพาแต่ผู้สาวไปสิพาไปบุญลูกน้องนั่นน่ะ
กูขายหนาขายตาคักมือนี่บักห้านี่คือบักดากูคักเนี่ย เพื่อนอ้างก็เป็นคู่ชินจังเป็นผู้ปั้นน้องซี่แก้มเอาซี่แก้มมาส่งแล้วเบิ้งเอามามาแม่บักซี่แก้มเป็นผู้ไส้เดี๋ยวนี้เป็นกระเทยแล้วบักซี่แก้มกระได จ้างแม่นเอาอย่างไม่ให้กูกระไดแต่ละคนแต่ละบักกระได
มันเสียวเมียคือพรบ่ล่ะ
เอาละน้องมึงกับเบิ้งแน่
เอาไงบ่เมียนั่นเจ้าน่ะพ่อใหญ่บ้าน
บอบอบอ
เอาไปยังคือบ่เอา
บอเรื่องเมียกูลาบกูได้กูจื้อกูจืด
เว้าอยู่นี่อีแม่อยู่หน้าเวทีอกหักสันบ่เดี๋ยวนี้
เอาคือว่ายังสละ
เจ้าบ่เอาเมียแหมเจ้าเป็นหยังสนะ
เอา บ้านได้เอา
เสียวอีหยังสนะบ่เอาเมีย
ฮะ
บ่เอาเมียเสียวอีหยัง
กูก็เอาผัวแล้วเนาะบัดนี้
เว้ย เว้าอยู่นี่จะเป็นกระเทยบ่
ทำทาเปลี่ยนค่ะ
โอ้ย